สวัสดีครับ ผม DrVmaX นะ วันนี้จะมาดูหนัง Shin Ultraman นะ เป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่จะอยู่ในโรงจะออกโรงแล้ว มากับทีมงานคุณบัตเตอร์ครับ ทักทายหน่อย
อะไรครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูหนังกันเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ดูวันนี้นะฮะ ดูแล้วไม่ไปดูเลย Shin Ultraman โอเจ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็ตอนนี้เราก็ดูหนังกันเสร็จแล้วนะครับทุกคน หนังก็ สุดยอดมากเลยครับ Shin Ultraman นะ ผมชอบมาก เต็มสิบเอาไปเลยสิบนะ หนังดียอดเยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเยี่ยม โอเคนะ ตอนนี้ก็ มาหาอะไรกินนะ เราก็กิน เขาเรียกว่าซุกี้ตี๋น้อยนะ เราก็มากินกับคุณทีมงานนะ ก็ ขอไปกินหน่อยแล้วกันนะ เจอกันต่อ